เรามาดูในส่วนของ Logic Open Buy Setting กับ Logic Close Buy Setting กันต่อ นะครับ เราเลือกตรงนี้กดเข้าไปคลิกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงตัว Envelope นะครับอ่า Bollinger คล้ายๆ Bollinger Band นะครับอ่า band ยอดฮิตเหมือนกัน นะครับ เมื่อคุณจะเปิดด้วย Logic อ่า Open Buy นะครับ คุณก็มาคลิกอยากเปิดด้วย Envelope ก็ Envelope นะครับ ก็คลิก Envelope เข้ามานะครับ เขาก็จะมีให้คุณเลือกหก หกช่องนะครับ ทั้งกรอกทั้งทั้งเลือก นะครับ ก็นะครับ อันแรกเลยก็คือ time frame นะครับ คุณสามารถเลือกได้เลยนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง นาที สอง นาทีแล้วแต่คุณนะครับ จนถึง time frame สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง จนถึง day one นะครับกรณีผมเลือก day one นะนะครับ period นะครับ ก็จะเป็น สิบสี่ หรือ ยี่สิบ ก็ได้นะครับ ตั้งได้นะครับ ก็คือจำนวนแท่งที่คิดที่เอามาคำนวณ นะครับ deviation นะครับ ก็ตั้งได้นะครับ ก็จะตั้งจะหนึ่งจะ ศูนย์จุดหนึ่ง จะสอง ก็ตั้งได้นะฮะ method นะครับเขาก็จะเหมือนอ่าพวกพวกตระกูล เอ็ม เอ นะ moving average นะครับ คุณเลือกได้ระหว่าง เอส เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ เอส เอ็ม เอ็ม เอ แอล ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับในที่นี้ผมเลือก เอส เอ็ม เอ แล้วกัน นะครับ apply นะครับ ใช้ค่าอะไรคำนวณนะครับ close open high low median typical weight นะฮะเห็นไหม นะครับ ส่วนโหมดนะครับ เขาก็จะมีอยู่สองโหมดนะครับ อันแรกเลยก็คือ price cross the lower line นะครับอ่า price cross the lower line เป็นยังไง นะครับ price cross the lower line ในส่วนของของของ open buy นะครับ ก็คือถ้าราคาปิดเนี่ยเขาน้อยกว่า นะฮะถ้าราคาปิด นะครับเขาน้อยกว่า เส้นเส้นสีแดงนะ นะครับ นะครับ แล้วราคาเปิดเนี่ยเขามากกว่าเส้น lower line เนี่ยนะครับ ก็คือตัดเส้นสีแดงลงมาเนี่ยเขาก็จะทำการ open buy ให้ นะครับ หน้าต่างนี้ก็คือแท่งแดงแท่งนี้เห็นไหม แท่งแดงแท่งนี้ นะครับ ถ้ามันตัดต่ำกว่าเส้น lower ก็คือเขาก็จะทำการ open buy ให้ครับ อ่ะ ถ้า price cross upper line เป็นยังไงนะครับ ก็คือนะครับก็คือถ้าเป็น upper line คือคือ คือ envelope เนี่ยเขาจะมี upper line กับ lower line นะครับ อันนี้ก็จะ cross the upper line ก็คือถ้าราคาเปิดนะครับ สูงกว่าเส้น upper line เขาเขาก็จะทำการซื้อให้ นะครับ ก็คือเบรกบนก็คือซื้อเมื่อกี้เบรกล่างนะครับ นี่ก็คือในส่วนของ open buy นะครับ ทีนี้ นะครับ กรณีนี้ผมอ่ะผมก็อยากซื้อที่ นะครับอ่ะก็คืออยากซื้อที่ price cross the upper line ขึ้นไปนะครับ เราก็อยากซื้อขึ้นตรงนี้นะครับ ก็คือซื้อตอนที่ราคามัน ขึ้นมาสูงนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ากำลังมีเทรนอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะทำการซื้อไป นะครับ นี่ก็คือในส่วนของ envelope envelope นะครับชื่อ นะครับ นี่ก็เราก็จะทำการเปิด ทีนี้นะครับ ถ้าคุณจะปิดด้วย envelope นะครับ คุณก็ต้องมาตั้งเซตตรงนี้ด้วยนะครับอ่าอันนี้เปิดอย่างเดียวนะครับ open buy ถ้า close buy นะครับ ก็คือ ถ้าคุณอยากจะปิดด้วย envelope คุณก็มาคลิกเขาก็จะเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่านะครับ ในส่วนของโหมดเนี่ยนะครับ ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของโหมดนะฮะ ถ้าคุณจะ close buy นะครับ เมื่อกี้เราซื้อตอนเบรกขึ้นนะครับ ถ้าคุณจะ close buy ถ้าคุณจะ close buy ด้วย upper upper line นะครับ ก็คือกรณีนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ราคาหลุด เส้น upper line ลงมานะครับ เขาก็จะทำการปิดให้คุณ นะครับ ถ้าในส่วนของตัวนี้นะครับ อ่า price cross the lower line นะครับ เป็นยังไง price cross the lower line ก็คือนะครับ ราคาเปิดเนี่ยตัดเข้ามานะครับ ชนะ ตัดเส้น lower line เขาก็จะทำการปิดออเดอร์ให้คุณ นะครับ นี่ก็คือในส่วนของ envelope นะครับ คุณตั้งได้ นะครับ อ่ะเมื่อกี้ผมเข้าตรงนี้ผมอาจจะออกแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่ะผมก็ใช้ price cross the upper line เนาะ นะครับ แล้วก็เลือก envelope นะเท่านี้นะครับ มันก็จะขึ้นมา logic open by setting envelope ให้คุณ envelope อ่า logic close by setting envelope ให้คุณ นะครับ
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน คิว อาร์ โค้ดได้เลยค่ะ